ได้คู่ครองที่เหมาะใจ เพื่ออวย ร่วมชีวา โชคดี ใจ จงอยู่ร่วมกัน ได้คู่ครองที่เหมาะสม พร้อมมาช่วยถนอม
คุณปู่ชาติครับ อดีตข้าราชการบำนาญ อันนี้เป็นญาติพี่น้องจาก แม่เจ้าบ่าวครับ อาจารย์ณัฐกฤตาอาจศรี มาจากไหนครับโทษครับ มาจาก
แถวนี้แหละค่ะ ในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ
อ๋อไทรทองลำดวนเรานี่เนาะ กระสังเรานี่เนาะ ครับ นี่ญาติผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าวฝ่ายเจ้าสาวเนาะ ฝ่ายเจ้าสาว วันนี้มาเป็นเกียรติกับลูกๆหลานๆกับน้องกับนุ่งเนาะ ญาติพี่น้อง ในงานมงคลสมรสครับของน้องฝ้ายครับ กันเอง นี่ผู้ที่อยู่เบื้องหลังครับญาติพี่น้องจาก บุรีรัมย์นะครับจาก นี่ครับมาช่วยงานลูกๆหลานๆเนาะ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะ เป็นกำลัง ไม่ว่าจะงานแต่งงานมงคลสมรสนะครับงานไหนก็ตามขาดไม่ได้ก็คือส้มตำ ส้มตำเรามาชิมฝีมือ ไม่รู้คุยอะไรกันครับนี่ บรรยากาศงานเลี้ยงนะครับในวันที่ 26 เมษายน 2566 ครับบรรยากาศแบบชิวๆกันเองครับ เพราะว่าพิธีทางนี้เขาประเพณีทางนี้ทาง กระสังทางบุรีรัมย์บอกว่าจะจัดเลี้ยงสำหรับญาติพี่น้องทางฝ่ายเจ้าสาวในวันก่อนวันงานวันแต่งนะครับ บรรยากาศชิวๆครับ ลูกๆหลานๆก็นอนตากพัดลมครับสบายๆครับวันนี้ ผู้อาวุโสครับ ผู้อาวุโส น่ารักดีครับ
แมวจับแมวเจ้าเรือจับแมวบอกตามตรงว่าพี่แอบหลงรักเธอเป็นบ้ารักฝังอยู่ในดวงจิตมานั่งคิดนอนคิดโอ้ยมันกลุ้มอุรา รูปร่างสังรวยเอวก็กลมสมหน้า เนื้อน้องขาวนวลนุ่มนิ่มเมื่อยามเธอยิ้ม เฝ้าแต่นอนฟังความกอดหมอนนอนอยู่ในห้อง กอดหมอนนอนอยู่ในห้อง โอ้ว่ารักเราโคลงมาจับหลังคาจับแมวจับแมวเจ้าเรือ ผู้แล้วไม่แคล้วคลาด
มันอยู่พิมพ์ใหญ่แล้ว พิมพ์เล็ก ไอ้เขียนได้ใหญ่ แต่ผมจำได้มาคือ พิมพ์ใหญ่
กันไว้ขายเจ้าเมื่อไร